สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับวันนี้ก็ มีงานครับ งานด่วนสำหรับเจ้า S700 ของเรานี่ค้ำคูณครับค้ำคูณ ออกมาครับมีงานทำตลอดเลยครับผม ไม่ผิดหวังครับที่ซื้อคันนี้ครับผม ไม่ผิดหวังจริงๆมีงานให้ทำ หลากหลายรูปแบบครับผม แต่ละงานที่เจอมาก็ ไม่เหมือนกันครับ นี่ ต้องเข้าไปถอยเสียบจากฝั่งโน้นนะครับนี่ทีมงาน รับดีดบ้านย้ายบ้านทั่วประเทศไทยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานมืออาชีพครับผมทีมงานบ้าน น้องร้านนะครับ นี่ ก็ใช้บริการกันประจำครับผมสำหรับเจ้าทะลือคันนี้ เคลื่อนย้ายไป อีกที่หนึ่งครับผม โอ้สวยงามครับสวยงาม สำหรับทีมงานมืออาชีพ ดูการเอาขึ้นของเขาครับว่าจะเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยได้มาทำงานอย่างนี้นะครับ ก็จะมีคนขับประจำของทีมงานเลยนะครับเนี่ย เรามีหน้าที่ขับรถมาให้เขาครับถอยเสียบ เนี่ยมืออาชีพมากเลยครับผม
ได้อยู่ได้อยู่ แก๊ปบอกอยู่แก๊ปบอกอยู่ ได้อยู่แก๊ปบอกอยู่
ครับ โอ้ อ้าว มีงานประจำครับผม สำหรับเจ้า S700 ถือว่าโชคดีมากครับ นี่ครับคนบ้านขนาดใหญ่มาก ไว้ใจทีมงานนะผมเพราะว่าเป็นทีมงานมืออาชีพเพราะว่าใช้บริการกัน หลายรอบแล้วครับสำหรับคันนี้ จัดให้ครับผมขอแค่มีงาน เรียกใช้ได้ รับบริการ ขนย้ายทั่วประเทศไทย ติดต่อเข้ามาได้ครับผม 0828696263 หรือว่า 0644926958 นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม สำหรับพี่ๆ FC ที่ติดตามอยู่ก็ฝากงานนะครับขอให้น้องใหม่มีงานได้ทำด้วยนะครับผม ทีมงานนี้ถือว่า ผ่านงานประสบการณ์โชคโชนครับ โอเคครับผม มาคนเดียวครับวันนี้ มาแบบว่า ชิวๆเลยครับเพราะว่าทีมงานเขารับจบอยู่แล้วครับผม เรามีหน้าที่ ขับมานะครับขับมาส่งหน้างาน ขับมาถึงก็ปล่อยให้อาจารย์ จัดเลยครับว่าเราก็ไม่เคย ทำงานในจุดนี้นะครับเราก็ไม่กล้า ทำนะครับดีเหมือนกันครับผม <laughs> นี่ เต็มท้ายพอดีเลยครับผมความยาวความอะไร ได้พอดีเลย ออกแบบมาได้ดีมากครับสำหรับเจ้า S700 คันนี้ ออกแบบมาตรงสเปคเลย ตรงสเปคที่ ได้งานทุกรูปแบบนะครับผม แบบนี้นี่ไม่อดงานแน่นอน